อ่านโจทย์ให้ฟัง เขาบอกว่าให้หาเซตคำตอบของอสมการนี้นะครับ เห็นอสมการเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าดันมีค่า absolute โผล่มาด้วยนะฮะ คำตอบของอสมการต้องตอบเป็นช่วง ถูกป่ะ ต้องตอบเป็นช่วง ซึ่งในที่นี้เขาบอกว่าถ้าได้เซตคำตอบเป็นช่วง AB ช่วงปิดด้วยนะครับ เพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะ แล้วค่า a บวก b มีค่าเท่าไหร่ คือโจทย์เลขยุคหลังๆชอบทำอย่างเงี้ย คือได้ตัวเลขสักชุดหนึ่งแล้วชอบเอาไปบวกลบคูณหารต่อ เพื่อที่ไม่ให้นักเรียนเดา นึกออกว่า คือนักเรียนสามารถเอาเลขสมมติถ้าถามว่า a คือ3 b คือ6อย่างเงี้ย เธอก็เอา3เข้าไปแทน เอา6เข้าไปแทน <laughs> มันก็ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดบวกกันอย่างเงี้ยมันคำตอบคือ9 3บวก6ได้9ทีนี้ combination ของ9มีเยอะเลยใช่ป่ะ เธอก็จะแทนเลขไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะนั้นก็คือเป็นการบังคับว่าจะต้องแก้อสมการให้ได้ครับผม อันนี้อยู่ในเรื่องของจำนวนจริงเรียนไปประมาณตอนม.4 อ่ะ เทอมต้นเลยอ่ะ เทอมแรก แก้ยังไงฮะอสมการ มีไอเดียไหมไอเดียก่อน เดี๋ยวเราคุยไอเดียจบแล้วเดี๋ยวพี่ให้ทำ3นาที มีไอเดียไหมเอาไอเดียมาก่อน นะ
จะตอบว่ากำลังสองก็
วิธีหนึ่งก็คือยกกำลังสองสองข้างใช่ป่ะ ได้ อีกวิธีหนึ่งมันมี2วิธีมาตรฐาน
ถอดแอปแล้ว
1วิธีที่1คือยกกำลังสองสองข้าง ไอ้วิธีที่1เนี่ยมันใช้กำจัด square root แล้วก็กำจัด absolute ได้นะฮะ วิธีที่2นะครับในกรณีที่มันเป็น absolute เนี่ย ใช้อะไรครับเขาเรียกว่าใช้อะไร นิยาม ถูกไหมนิยาม
อืม
ความหมายก็คือถ้ายกตัวอย่าง absolute 5ลบ 2x นะฮะ ยกตัวอย่างนะ5ลบ 2x เนี่ย ถ้าเราใช้นิยาม เราก็บอกว่ามันมากกว่าเท่ากับ0เดี๋ยวนะเอาใหม่5ลบ 2x นะ ถ้าเราใช้นิยามมันจะต้องพูดว่ามันแยกออกเป็น2กรณีใช่ป่ะก็คือ5ลบ 2x มากกว่าเท่ากับ0กับ5ลบ 2x น้อยกว่า0ใช่ไหม กรณีที่มันเป็นมากกว่า0น่ะเมื่ออะไรครับเมื่อ อะไรฮะ เมื่อ5ลบ 2x เนี่ย มากกว่าเท่ากับ0ใช่ป่ะ แล้วก็กรณีที่2คือเมื่อมันน้อยกว่าเท่ากับ0นั่นแหละ อะไรประมาณนี้ก็คือแยก2กรณีนั่นเอง นะครับ
ก็ตอนที่คิดออกมาว่ามันมากกว่าศูนย์กับน้อยกว่าศูนย์นั่นแหละ
ใช่ใช่ก็นั่นแหละ <laughs> แยก2กรณี นะ ทีนี้ มันดันมี absolute 2ตัวเพราะนั้นเธอจะมีกี่กรณีครับ
สองมั้ง
ก็ถ้า absolute 1ตัวมี2กรณีถ้ามันมี absolute 2ตัวก็มีกี่กรณี
ต้องเพิ่มอีกเลย
ใช่ก็มี4กรณีอีกตัวหนึ่งก็จะต้องแยกอีก2กรณีถูกปะล่ะ เพราะนั้นวิธีนิยามอ่ะอย่าไปคิดเลย น่าจะยาว <laughs> คิดวิธียกกำลังเถอะ แล้วถ้ามันไม่ออกค่อยไปคิดวิธีนิยามโอเคไหม
อืม
เอาไป3นาทีครับ อ่ะคิดยังไงบอกมาเดี๋ยวพี่เขียนให้ว่ามา
ก็แค่ ยกกำลังสองเราก็คิดไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง
อือฮึ ก่อนอื่นก็ต้อง ย้ายค่าให้มันสมดุลก่อนถูกปะ
อืม
ถูกไหมพอเป็นสภาพนี้เราบอกว่ายกกำลังสองสองข้าง ถูกไหมฮะ ยกกำลังสองสองข้างก็จะได้เป็น
อืมช้อปปิ้ง
เฮ้ยทำไมเยอะ เดี๋ยวค่อยดู เมื่อเช้าขาย Shopee ไปได้3ออเดอร์นะ
ช่วงนี้มัน
สงสัย ออเดอร์จะเข้าอีก คือข้อดีของการ ทำ Shopee อ่ะมันสะสมได้ มันไม่เหมือน ช่องทางอื่น อ่ะแล้วไงต่อ
ก็
อยากทำอย่างยากหรืออยากทำอย่างง่าย
อย่าทำง่าย
แต่น้องทำวิธีไหนอ่ะน้องบอกวิธีน้องมาก่อนเดี๋ยวพี่บอกให้ว่ามันง่ายหรือยาก
ๆ เราก็คงจะ กำลังสองอ่ะ
กำลังสองยัดเข้าไปเลยใช่ป่ะกำลังสองสมบูรณ์ท่องสูตรไปใช่ไหม
อืม
นั้นยากกว่าเอาดูวิธีพี่ง่ายกว่า <laughs> ง่ายกว่า แล้วก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองไง เห็นป่ะเห็นป่ะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ไหม
อืม
หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง คือ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังโอเคไหม
อืม
มาหน้าลบหลัง5ลบ 2x แล้วก็ลบหลัง แล้วก็คูณหน้าบวกหลัง5ลบ 2x แล้วก็บวกหลัง โอเคไหม ได้ไหมหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเนาะ แล้วก็ค่อยแก้สมการตัวนี้มา หน้าลบหลังเป็นเท่าไหร่9เอาตัวแปรขึ้นหน้าแล้วกันนะ ลบ
อืม
5x บวก9เห็นไหมตัวแรก ตัวหลังอะ x บวก1โอเคไหม
อืม
เอาลบคูณตลอดเอาลบคูณตลอด ทำไมต้องเอาลบคูณตลอดเพราะว่าพี่ไม่ชอบให้ไอ้นี่ติดลบ นะพี่ไม่ชอบให้มันติดลบ พี่ก็จะได้เป็น 5x ลบ9ทีนี้ลบคูณตลอดในเรื่องของอสมการเครื่องหมายต้องเป็นไงครับ เปลี่ยน โอเคไหม ตอบแล้วนี่ ตอบแล้วนี่ใช่ไหม อีกตัวหนึ่งก็คือ9ส่วน 5จุดดำ
อืม
ถูกไหมครับ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นเอาสองเลขนี้มาบวกกันเป็นเท่าไหร่ครับผม เอาสองเลขนี้มาบวกกันก็คือ1ลบ1บวกด้วย9ส่วน5คำตอบก็คือ4ส่วน5ครับผมจบ โอเคปะ4ส่วน5จบ ได้ไหม
อือฮึ
พี่ถึงงงไงว่าเธอคิด9ส่วน5ได้แล้วทำไมลบ1ถึงไม่ได้ <laughs> ถึงไม่ออก ไม่ได้คิดวิธีนี้หรอ
มัน
<laughs> หรือจะให้ลองคิดแบบยกกำลังสองพหุนามดูไหมเอ๊ะใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ไหม ว่าได้เหมือนกัน
อ๋อ
ฮะเอาป่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไร
เอาง่ายๆดีกว่า
อันนี้ง่ายกว่านะ ผลต่างกำลังสองนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวหยุดให้จบนะ